สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล นะคะช่วงนี้ก็ ไม่ได้เขียวชจีสักเท่าไหร่ค่ะข้าวกำลังสุกกำลังเหลืองสวยงาม พี่ดุษณีชวนเพื่อนๆชวนน้องๆมา ชมท้องทุ่ง ทุ่งข้าวเหลืองทองแล้วก็ไปดูสวนพริกด้วยจากที่ฝนฝนมันตกนึกว่ามันสิตายอั่นหึมเบิดมันก็ยังเออเจ้าของเขาก็ดูแลดีน้องสาวน้องเขยตรงนี้ อันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิค่ะแล้วก็ ค่อยมาฟัง ข่าวฟังอะไรกันเนาะ สักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวพาไปชมพี่ดุษณีตัดต่อไม่เป็นค่ะนี่สวนพริก เขาดูแลอย่างดีเลยค่ะเนี่ย ก็จะปลูกต้นหมากรากไม้ต้น ดาวเรืองสวยค่ะ ดูสวย ประมาณสัก สามไร่นั่นแหละพริกตรงนี้พริกเดี๋ยวจะ พาขึ้นไปเที่ยวเอ่อสวนข้างบนก็เป็นเกือบสิบไร่นั่นแหละค่ะที่เขาปลูกพริกไว้ตรงที่พี่ดุษณีมากล้าทำตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่า คุยกันก่อนเรามันเป็นคนข่าว ชอบฟังข่าว มีตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเราชมข่าวเราติดเสพข่าวไง จังใดก็ต้องฟังข่าวให้ นั่นแหละล่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวช่องหลักหรือช่อง เล็กช่องใหญ่ของเราก็ไปให้ทั่วให้ถึงกัน ความรู้เพิ่มเติม กัน ฟังเพลง เพราะๆในดวงใจของเราซะก่อนเพื่อนๆค่ะโอ้ยอ่อนซ่อนเข่า คง แปลงนี้ก็คงจะเกี่ยวด้วยมือ บ่ได้เอารถเกี่ยวแล้วมั้งดูท่าทางเพราะว่า ไพลี อยู่ตรงดินดินนี้ก็บารมีองค์ปู่นำ ส่วนมากเราก็จะดูข่าวชมข่าวเสพข่าว เกี่ยวกับลุงป้า ไปฟังแล้วมันก็เนาะ พี่ดุษณีก็ไม่อยากจะเอื้อนเอ่ยขึ้นมาหรอกเป็นสิ่งที่พอใจมั่งหรือไม่พอใจบ้างคิดว่าความรู้สึกเราไม่แตกต่างกัน ที่แน่ๆช่วงนี้จะเข้าเกษตรสายเขียวขจี ดีกว่า จะไปดูต้นบวบ พี่สาวก็โทรมาบอกมาเอาบวบไปกินเด้อว่าหั่นว่าก็บ่มีเวลาไป ช่วงนี้ก็ได้เวลาลิงไปโรงเรียนพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ไม่แน่หรอกพี่ดุษณีอาจจะไป เที่ยว ที่สาธารณะสักแห่งหนึ่งแล้วก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปเพื่อนๆค่ะไม่มีสาระอะไรหรอกนอกจากความสวยความงาม ของท้องทุ่งรวงทอง ท้องทุ่งรวงทองความเขียวขจีนี่ก็เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ชมธรรมชาติก่อนเข้าข่าว เสียงนกเสียงกา หมากลิ้นฟ้าก็ออกหลายพี่น้องเอ้ยใครกินหมากลิ้นฟ้าเป็นบอกเด้อ ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงกับพี่ดุษณีก็ยินดีจะส่งให้รับประทาน
หมู่มารผจญ หลุดพ้น
ด้วยบารมี เท่ากับว่ามาฟังเพลงน้องเท่ มงคล เปลี่ยนจากอสูรฟ้าคอฟฟิเชียลมาเป็น น้องเท่
ลงทินดิน
นักร้องในใจของพวกเราก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อ ต้นฉบับ
ปู่จ๋า
ลูกมาแล้ว ขอบคุณนะคะน้องเท่ที่มีเพลงดีๆให้แม่ดุษณีได้เอามาประกอบแทบทุกไลฟ์ก็ว่าได้ แทบทุกคลิปก็ว่าได้
ปาริจิต
พิชิตต้องงานไพรี
กราบ
องค์ปู่ดิน
ดินนี้
ขอบารมีองค์ปู่
นำทาง
ขอ
กราบ
ขอจบความสวยงามไว้ตรงนี้ก่อนนะคะขอบคุณน้องๆที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาชมคลิป
บารมี
องค์ปู่นะ
นา คา
โอเคค่ะ